สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไป Outlet กันนะคะ Outlet ใน Fuzhou นั่นเอง เย้เย้เย้
คนละธีมอะ คนละธีมเวอร์อันนี้มาในธีม ใบไม้ผลิ
อันนี้เตรียมอะไรอะ
น้ำเงินชมพู จิ๋ว
จิ๋ว
89
98
เออ98
อันนี้นะครับ แล้วก็ เราจะนั่งรถเมล์สาย 765 ไป แล้วก็ มันเป็น outlet ใน Fuzhou แบบใหญ่มากแบบมี หลายๆอย่าง New Balance Nike Adidas มีเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเหมือนกับที่เราเห็นมาใน โตยินหรือว่าในเสี่ยวหงชูไหมนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกัน นี่ครับผมไป ไหนลองเล่าสิ
มันเป็นประสบการณ์ที่ ไม่มีใครเคยประสบมาได้
เจนสัมผัสได้
เจนสัมผัสได้แล้วอยู่ฝั่งซ้ายรถมาฝั่งขวาแล้วอยู่ฝั่งขวารถมาฝั่งซ้าย
เราข้ามถนนข้ามไปข้ามมาพี่คิมเล่า
เจนสัมผัสได้เจนเห็น
เล่าเลย
เล่าตั้งแต่แรก
เรื่องผีเลย
ก็ฮะ ก็คือพวกเนี้ยจะไป outlet แล้วทีเนี้ย นั่งรถจากหน้ามอมา ตอนแรกก็รออยู่ที่หน้ามอแหละ แต่รอไปนานๆรอจนรอไม่ไหวแล้ว มันก็บั่นทอนหัวใจ อยากให้นานเกินไป รอไปแล้ว1 ชั่วโมงตอนที่อยู่หน้ามอ แล้วทีเนี้ยคิดว่ารอไม่ไหวละ ก็เลยมารอที่ห้างก็คือเจิ้งหลงตรงนี้ ซื้อไอติมกิน พอซื้อไอติมกินเสร็จ มานั่งรอตรงนี้ ตรงที่ท่ารถตรงนี้ รอไปแล้วครึ่งชั่วโมงทนไม่ไหวปวดขี้ก็เลยขอไปขี้ก่อน
ไปประมาณ
ขี้เสร็จไปประมาณ20 นาทีขี้เสร็จกลับมา
ยังอยู่
มองหน้า เอ้ายังไม่ไปอีกเหรอ รถยังไม่มา ก็เลย ดูป้ายรถอีกรอบก็คือว่าต้องรอฝั่งตรงข้าม ก็เลยเดินกันไปฝั่งตรงข้าม พอไปฝั่งตรงข้ามเสร็จรออีกประมาณครึ่งชั่วโมง รอเสร็จปุ๊บ นี่ก็เลยหันมาเห็นรถมันขับผ่านมาปิ้วตรงข้าม 765ขับผ่านไปฝั่งตรงข้าม ไปรออยู่ที่ไฟแดง ก็เลยว่า เอ้ยงั้นก็ข้ามฝั่งนี้รถมาฝั่งนี้ พอข้ามมาฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้รถผ่านฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
สัมผัสได้
เจนสัมผัสได้คือ
วิ่งไล่จับกันวิ่งไล่จับ
ตลกเกิน
ทั้งประเทศมีอยู่คันเดียวเจ๊
มาแล้ว
Oh my god
God สักที
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามีแบบนี้ด้วย
มันเป็นรถบัสทุกคน
แต่เขาใส่แต่ด้วย
แต่หน้าพี่คิวอยู่นะ ฮัลโหล มันเป็นรถบัสที่เป็นแปลว่าบัสจริงๆแล้วมันก็เปิดแอร์ด้วย
ใช่ระยะไกลอ่ะ
เออ6 หยวนอ่ะ
6 หยวน
คุณอยู่นครชัยแอร์
เหมือนเลย เหมือนเลย
กูได้ครับ
ฮัลโหล
เทียบแล้ว
ไม่ฟิลรถเมล์มันเราต้องลงลงข้างหลังลงแล้วต้องสอยเหรอ
ต่อไปก็จะเป็นเรียนให้อยู่ที่เจออยู่ที่เรียนว่าตอนนี้ใช่ปะ
เออว่ะ ไม่ไอ้อย่างเงี้ยไม่เคยเจอนะแถวมอเรา
เออ
อุ้ย เนี่ยเจียงโขชุน
เชียงโขชุน โอ้ โห
เจียงโข เหมือนเลยอ่ะ
ลพบุรีบ้านเฮา
แถวบ้าน แถวโคราชแถวอะไรแบบ
เออต้นมงต้นไม้นี่
จริง อันนี้คือชุมชนของแท้
เออ อันนี้คือบ้านคน
ใช่
มึงบ้านคนมันกี่ชั้นวะน่ะ
ใช่บ้านแถวนี้มันแบบใหญ่เออบ้านคน
บ้านของคุณอ่ะไม่รวยเท่าคนที่ซื้อในเมืองแต่ถามว่าคุณแบบเนี้ยคือสร้างระดับนี้ได้เขาก็ต้องรวย
ใหญ่
ดูประตูดิ
บ้านนี่คือบ้าน
แต่ที่ชอบนะเว้ยมันดูดีกว่า
ต้นกล้วย
บ้านเกิดเพียงเงา
บ้านคุณมีเขาเหรอ
ยามเหงาคนหนาวมาเพียงกาย
เฮ้ยนักศึกษา แล้วมันเป็นบัสอ่ะ
แล้วมันเป็นรถทัวร์ ว้าว
ให้ทุกคนดูแอร์
ดูดิเนี่ยเหมือนกำลังจะแบบว่าโคราชจะกำลังจะเข้าค่ายลูกเสือ
เออเหมือนเลยอ่ะ
เนี่ยเข้าซอยเข้าค่ายลูกเสือ
มันมินิมอลเนาะ
เข้าป่า
ไม่
เออใช่
ต้องขอโทษนะแบบใด เอาเลยแบบใด
เหมือนเลย
เอาเลยแบบ
เหมือนมาทะเลเลย ไม่รู้
เอาหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อุ้ยบ้านมินิมอลเกิน
退款成功0.4
0.1อ่ะนึกว่าจะคืนสักครึ่งนึง
อืม
โอ้ก็จะสัก ไม่เหมือนเอาเลทยุทธยาเลยอ่ะ
ใช่เอาเลยที่อยุธยาใช่พี่เอาเลย
เวลาเอาเลท
ที่ไปเดินอ่ะเอาเลทอยุธยาบ่อย
ปราสาทอ่ะ
ใช่
พี่เดินไปบ่อยเหรอ
โอ้ยหนาว
พี่อ่ะบ้านพี่อยู่คลองหนึ่ง
เออมันมีอาหารมันมีอาหาร
เราก็ต้องเซอร์ค่ะเพราะโดนแลกตังค์กันหมดแน่
นี่ อุ้ยหนาว แดดร้อนแต่หนาวนะคะทุกคน อุ้ย
อุ้ยสวยนะสวยนะสวย
นี่
ข้าวรอไว้
โอ้ยลม
ที่
คนเราไม่ต่ำกว่า 3ถ้วย
ลมแรงมาก
เราไม่อ่านเลย
เซลล์ทุกอันเลยเว้ย
ทุกคนรีโบก
แล้วเราไปซื้อ
กรี๊ด
H&M ทำไมไกลอ่ะต่อไปก็มาซื้อที่เนี่ยแหละ
โอ้โหอันนั้นไกลอันนั้นไกลแล้ว
อันนั้นไกลเกิน
ทำไมพูดคำว่าไกลออกมานะ
ไอตูนเหยียบรองเท้าพี่
รองเท้าใหม่ต้องซื้อใหม่ละ
โอ้ god
ซื้อใหม่ละ
ต้องซื้อใหม่โห
มึงทุกครั้งที่ใครใส่อะไรใหม่อ่ะเหยียบไปตูนเหยียบ
ไอตูนเหยียบ แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไนกี้
เหยียบรองเท้า
อุ้ยเขามีนี่ด้วย
อุ้ยอยากขับอ่ะ อุ้ยขอขับได้ปะ ขับได้ปะ
กลิ่นหอมมาก แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อเขาต้องเสียตังค์ไหม
เออ
มันน่าจะมีไอ้นี่อยู่อ่ะมึงแล้วเรามาทำอะไรร้านแบบว่า
ดิ ไนกี้
อุ้ย MLB เขินอ่ะเขินอะไรอ่ะอุ้ยพลังงาน
โอ้โหตา
ก็เข้า FAIB
แกบ้า แปลกเจอว่ะ
อืม
ไม่ใช่เจ็ดเจอ 35% 30%
30% 3เดือน5 ถึง5
ใหญ่มาก
มันก็ยังไม่ลดอยู่ดีนะพี่ว่าเขาเอาอีกแล้วเสียง
ใช่คือตอนนี้เขาอยู่ไอ้นี่อ้าวแล้วบอกที่บอกอยู่โรม
เอ้า
อยู่
อุ้ยลด 40%
ปารีสฝรั่งเศส อยู่
เฮ้ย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 
ว้าวพนักงาน
แต่ว่า
must have
ลาใช้
แต่มันไซส์ใหญ่อ่ะผู้ชาย
โอ้ยนี่มันนี่ไงที่มันอยู่ในหุ่น699เฮ้ยมันลด
ลดเยอะนะ
ครึ่งหนึ่งอะ
เออ มันคืออะไรชุดกันลมปะหรือชุด
มันเป็นเซตน่ะเหมือนในหุ่นอะ
เป็นแบบว่าข้างในเป็นไอ้นี่แขนกุดแล้วตัวนี้ก็เป็นแบบว่า
เออ dress
คลุม
อืม
เป็นแบบนี้ ครึ่งตัว เอาจริงถูกสุดอะ 399 แต่ว่ามันต้องมีใหญ่
แต่
มันต้องมีที่ที่มันถูกกว่านี้ป่ะหมายถึงในเนี้ย
ใช่มันต้องมี
ร้าน แบรนด์ที่มันถูกกว่านี้นี่999
อันนี้มันเป็นมือหนึ่งด้วยลูกมันไม่แพง
ใช่
สวยเลยเนาะอืม
แต่รองเท้าไม่ใช่ นี่ไง159
เดินดูอีกหน่อยแล้วกันเนาะ กินน้ำปะล่ะกินน้ำปะล่ะ
ตลกเลยเนาะถ้าไม่ได้อะไรกับไปเลยอะ
มีอยู่กี่ลิตรที่ใต้ ไม่ตลกหรอกพี่มองเหมือนว่าเรามาเรียนแบบเรียนรู้ว่าเราจะไปซื้อเราทำอะไรต่อ
กูมา
เข้าเหรอ
ไปเหรอไปเมื่อไหร่
ไม่ก่อนที่จะ
ง่าย
มัน feel สยามอยู่เขาเดินอย่างเงี้ย
กว้างมากนะเอาตรงใช่
อืม
ถ้าสอบ
ไม่เห็นหน้า
พี่จะบอกว่าราคาที่แฟชั่นไอแลนด์อะรองเท้าลด 50%
เหรอ
เออเหลือ1,500จาก 3,500คิดดูเถอะ โอ้
ที่มันอยู่ที่เยียสายซาน
หน้า
โอ้โห
หน้าอะไร
อันนี้เป็น
น่ากิน
ladies fashion แล้ว
นี่คน
อ่ะ
ร้านไหนไหน
อ๋อ
มิเชล
เจนรถเลย150เซน ก็เยอะอยู่นะ
ว้าว
กางเกงใน
เกงในสักตัวหน่อยเฮ้ยห้าเจอแล้วว่ะ
เกงใน
เออกระเป๋ารู้ไม่รู้ว่าใส่กูได้ไม่รู้ ครูพี่ใส่อย่างนี้ครูผู้ชาย
อุ้ยนี่มันเรือนหอของเราสองคน
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ใช่ถูกแล้วเนี่ย
เด็กน้อย
พี่ขอเป็นเตียงสีเขียวได้ไหม
มันปวดที่ยังไงวะ คิดแล้วเราก็เห็นแบรนด์ทีม
แม่สาว
ของไทยเปล่า แบรนด์แบบ
เขาว่า นี่ทุกคนดู
พี่อ่ะ
มืดตึ๊บเลย
มันก็ได้กินแบบนี้เหมือนขี้วัว
ได้กิน
มันได้กินเหมือนขี้วัวจริงๆฮะ
แล้วคิวกี่โมงอ่ะ อ๋อดูไงให้เห็นปราสาท
หนงตู
ใช่ นี่ outlet นะทุกคนมันกว้างมาก เลย แล้วก็มีหลายแบรนด์มากๆ ใครที่อยู่ Fuzhou ก็สามารถมาได้แต่การเดินทางค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ แล้วก็ แต่ว่ามันสวยนะ มาถ่ายรูปเฉยๆก็ได้ หรือว่าจะมาซื้อของก็ได้ ของก็ มีครีมช็อต feel ว่าแต่ว่ามันก็ลดราคาเยอะแหละ แต่มันก็ยังแพงอยู่เพราะมันเป็นแบรนด์อะเนาะ
เราต้องเดินไปทางนู้น อ่ะให้ดูภาพรวมภาพรวมภาพรวม
ใช่ มันกว้างมากจริงๆอะแบบ โอ้
กว้างแต่ว่าข้างในจะแบบ feel แบบว่าเหมือนเขาใหญ่
ใช่ หรือแบบเวเนเซียแบบซานโตรินี something นู่นนู่นนู่นลองมองไปทางนู้นนี่โคตรโคตรกว้าง โอ้ มันแบบ
อลังการอลังการ
เออมันสวยจริงมาถ่ายรูปได้ข้างบนเป็นอะไรต่อ
มีน้ำพุด้วยแต่อันนี้เขาปิดไปแล้วเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้เขายังเปิดฟูไฟ
นี่เดินไปดูตรงนั้นอะทางเข้าตรงนั้นอะ
นี่มีป้ายไนกี้ด้วย ส่วนใหญ่เขาจะขับรถมากันนะ รถส่วนตัว เนี่ยมันจะมี นี่ไงทางเข้า อันนี้เป็นทางออกแล้ว เข้าไปทางนู้นแล้วก็ทางนี้เป็นทางออก Outlet เขาอลังการ ดู ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับไปไหนคะ
เดินทางกลับ ไปว่านตาเป็นห้างที่เราคุ้นเคยไปทุกวันเห่มือนบ้านหลังที่สอง
ใช บ้านหลังที่สองถึงแม้ว่ามันจะไกลจากมอเราแต่มันก็ใกล้อยู่
ใช่เพราะมันมีของกินเยอะ
ใช่
ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ก็คือเยอะกว่า
มันก็อร่อย
ใช่มีเจียนปิ่งที่เรากินทุกวัน
ใช่ใช่
คุณจะพาไปดูเจียนปิ่งใช่ไหม
โหทางค่อนข้าง ใช่เราจะพาไปว่านป่ากันต่อ
เดี๋ยว แล้วก็จะพาไปทักทายคุณลุงที่ถึงแม้จะซื้อไปแค่สองครั้งแต่เขาก็จำได้ว่าเอ๊ะคนไทยนี่นา
อ๋อ จำเราได้ โอ้เรารู้จักคุณ
ใช่รู้จักคุณ
คุณเป็นคนไทย
แต่ก็ไม่ลด
เขาจำเราได้ ไม่ลดราคาก็ราคาเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิม
คุณก็รู้ราคาอยู่แล้วนี่12 หยวน ไปครับเอาเขาหายไปไหนกันแล้ววะ เจอกันที่ว่านตา
ตรงนี้ทางตรงนี้สวยเดี๋ยวให้ดู
อุ้ยเหมือนไร่องุ่นเลยว่ะ
เออไรองุ่นแบบว่ามาเด็ดกลุ่ม
เด็ดกรูป จะมีถังขยะอยู่เนาะ
ยึดช่องแล้ว เตยครับ
เตยครับ
นี่เข้าในความมืด
โอ้โหโอ้โห
แต่หน้ามืดเกิน
เฮ้ยแต่ถ้ามีไฟ
อ่ะหมุนหมุนนี่ เออ สวยแต่ว่าตอนคืนน่าจะเปิดไฟนะไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า
ใช่ไหม มีว่า โหทางยาวเหมือนกันอันนี้
ออกทางนี้ปะ
อ๋อทางที่เราเข้ามาเหรอ
ค่อนข้างที่จะ
ออกทางเข้าเข้าทางออก
ผจญภัยครับผม
มาทางไหนก็ไปทางนั้น โอ้โห
มีลิงลมอยู่ตรงนั้น
เสียงใคร
มีฝูงลิง มีฝูงลิงสามคนอยู่ตรงนั้น
ไหนวะ
ได้ไง
ได้ยินแต่เสียง ผม
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เห็นอะไรฝูงลิง
สีชมพูชมพู
เออ
น้ำเงินน้ำเงิน
อันนี้ก็เป็นที่จอดรถข้างนอก
เฮ้ยรถเขาสีแบบขัดขัดเงาเงาๆอ่ะ รถติดแกรมปะเออรถติดแกรม
โฮโลแกรม
ติดแกรม ไอ้เหี้ยมาถูกทางเลย
นี่คือดอกอะไรอะเดซี่ดอกมะลิเดซี่
ถูกแล้วแต่ว่าเหมือน ป้ายมันอยู่นู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นปะ
โอ้ขนม
ไม่ฝั่งนู้นปะ
ห้องน้ำดี
ไปดิ
ป้ายอยู่นู่น จริงป้ายไม่อยู่นู่น
เออไปอยู่นู่น
ห้องน้ำดีสิ่งแวดล้อมดีสุขภาพดี
ไม่เออข้างในก็ได้ เที่ยวจะได้ไม่ต้องวิ่ง
ตอนนี้จบไปแล้ว ว่าวันนี้เราจะได้กลับบ้านปะ
ได้เราไปวัดจ่ายเดี๋ยวเราก็นั่งที่เพจไปมา ที่เพจ ผมเจอรถคันไหนตูน
ใหญ่มาก
โอ้ยนั่นไงรถไอ้ตูนน่ะ แอบขับรถมาก็ไม่บอกแกอะ
เขียวอ่ะ
แต่รถที่มอรถไอ้ตูนสุด
<laughs> ตรงข้าง
วันนั้นขับมาจากอ่างทองด้วย
ตรง ไอเนี้ยเหมือนว่าเจียนะ
ตามมาจากอ่างทอง
26แบบเพิ่งรับสูตรไปเลยอ่ะ
แล้วคันนี้ตูนทิ้งแล้วเหรอเอามาจอดทิ้งแล้วเหรอ
มาเที่ยว
ขับมากี่คันวะนะ
ก็เลยลืมใช่ปะ
ขับพ่วง
ที่ปิดเปิดที่ปิดปิดมัน ทำไมตรงนี้ที่ปิดประตูไอ้เหี้ย
นี่รถอ่ะ
โอ้
โอ้ขับไปดีๆเลยเถอะอันไหนอันที่ล้มอยู่ไงเออ
นู่นอันนั้นคือเอาเลท
เมื่อวานเขาว่าไว้อะ
เราขึ้นบัสมาเพื่อที่จะไปเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสาย5เพื่อที่จะไป ว่านตากันนะครับ พี่ดังก็ไม่เม นี่เอาเลท
ต้นแบบ
โอ้โห
มาเก็ตมันใหญ่
เฮ้ยมันมีไอ้นั่นด้วย
ดอกไม้ เขาทำสวยว่ะ
จะตายจะตายจะตาย
เบรกรถเป็นเที่ยมาก
แถวนี้มันจะเป็นบ้านแบบ ชุมชนที่จะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆที่เราเห็นใน
เบรกดีไอ้สัตว์ เบรก
สูงสูง
ตุ
มึงเบรก
ยว่าแบบว่า Fuzhou บ้านใน Fuzhou อะไรเงี้ยแบบนี้เลยอะ บ้านหลังใหญ่มาก
อะไรอ่ะ
มันเป็นบ้านที่อยู่บนภูเขา
ว้าวสวยอ่ะ ข้างล่างนั้นสวยมาก
ต้องถ่ายจากฝั่งโน้นอะ
ใช่
นี่ เราไปกินกันอีกแล้วร้านนี้อร่อย
ที่นี่มันมีของดียังไงล่ะ
อาหารเขาอร่อย
มันดูน่าทานสุดๆไปเลยอ่ะ
จริง ยิงโป่ง ยิงโป่ง
ว่ายิงโป่งก็อย่างนี้ก็ไม่ยากเลยอ๋อยิงเหรอ
อันนี้เรากินหลังจากที่เสร็จแล้ว เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็มา อ๋อเดินเล่นเดินเล่น นี่ไอติมแมคโดนัลล์ที่นี่แพงมากทุกคนไอติมแมคโดนัลล์ที่ไทยอันละ 12 บาทใช่ปะอันนี้อันละ 5 หยวน 25 บาทโคตรแพงแต่ว่าตอนนี้มัน半价ชิ้นที่ 2ครึ่งราคาก็เลยถูกหน่อย มุมกล้องแบบใด มัน
หวานมาก
ความรู้สึกเหมือนกันแต่มันหวานกว่า
มากเลย
หวานกว่าจริง
แต่มันอ้วนกว่าว่ะ
แต่มันดูอ้วนกว่า แต่ว่า feel เดียวกันกลิ่นเหมือนกันเลย
แต่ว่าแพงกว่า
แพงกว่าเท่าตัว
แต่ว่าเขาได้ของ
ก็โอเค
แล้วมีไฟตรงนี้หรอ
งานวัด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย